โครงการวันนี้ที่เราทำแนวกันไฟเห็นมีหลายภาคส่วนเข้ามาดำเนินการยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับในการทำแนวกันไฟในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของห้วยเท่านั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นช่องลมลมแรง การทำแนวกันไฟของเราในวันนี้จะทำลักษณะแปลงนา จะทำลักษณะแปลงนาครับคำว่าแปลงนาก็คือถ้ามันไหม้แปลงใดแปลงหนึ่งที่มันเสร็จปลิวมามันไหม้แปลงใดแปลงหนึ่งนั้นก็จะไม่สามารถลุกลามไปพื้นที่กว้างได้ มันก็จะหยุดแค่แปลงนั้น แล้วก็สามารถสกัด แต่ละแปลงได้เลยประมาณนี้ อันนี้คือแนวคิดที่จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ทุกครั้งเราทำแนวกันไฟเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว พอมันข้ามทีนี่หมดเลยไร้ค่าเลยเส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นไม่มีผลในการยับยั้งใดทั้งสิ้น ในวันนี้เราได้ทำเป็นซอยเป็นซอย แล้วก็ตัด ทำเป็นซอยลึกลงไปประมาณ 300-400 เมตร แล้วก็ตัดทางข้างให้มันลักษณะแปลงนา แปลงนาหนึ่งแปลงนี่ก็ตามลักษณะภูมิประเทศ แต่ว่าความกว้างของคันนานะคันนาก็คือแนวกันไฟเนี่ยนะฮะ8 เมตร นะครับตามมาตรฐานเลยนะครับ เราจะทำครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ปีนี้เราจะไม่ยอมให้ ไฟป่าได้ปลิว ลูกไฟปลิวมาตก แล้วก็เกิดไฟป่าวันนี้ปีนี้เราจะทำอย่างเข้มข้น หลังจากทำแนวกันไฟเสร็จแล้วเราจะมี เจ้าหน้าที่ไปตรวจลาดตระเวนนะฮะโดยมณฑลทหารบกที่ 33 ก็จะจัดทหารมาร่วมลาดตระเวนป้องกันไฟป่ารอบดอยสุเทพนี้ทั้งหมดในส่วนพื้นที่ของเราในเขตอำเภอแม่ริมก็จะมี ทหารของส่วนนี้ที่จะเข้ามาลาดตระเวน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะในห้วงที่เราป้องกันตามมาตรการป้องกันไฟป่านะรอบดอยสุเทพนะฮะทีนี้ในส่วนของราษฎรหมู่บ้านเราก็ปลูกฝังอุดมการณ์ให้เขาเนี่ยแบ่งพื้นที่ให้เขารับผิดชอบไปเลยนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด 6 กลุ่ม กลุ่มละ 10 คนนะฮะกลุ่มละ 10 คน แล้วก็รับผิดชอบพื้นที่เป็นล็อกๆไปเลย ในส่วนพื้นที่นอกเหนือจากที่ชาวบ้านรับผิดชอบก็จะเป็นพื้นที่ของห้วยตึงเท่า ลูกจ้างคนงานสำนักงานห้วยตึงเท่า ร้านค้าบริกรร้านค้าที่แบ่ง ความรับผิดชอบตรงนี้ วันปีนี้เราจะเฝ้าระวังตามพื้นที่แบ่งรับผิดชอบแล้วก็มีการตรวจลาดตระเวนตลอด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะฮะเราเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ที่ผ่านมา มันมีจุดบกพร่องจุดด้อยอยู่ ตอนนี้เราก็อัพขึ้นมานะฮะคาดว่าวิธีนี้คาดว่าจะได้ผลและป้องกันไฟป่าในปีนี้ได้นะครับ ในพื้นที่รับผิดชอบของเรา 2,463 ไร่นะฮะของห้วยตึงเท่าเชียงใหม่ โดยเฉพาะตรงนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มาตรการเราต้องเข้มนะฮะเพื่อไม่ให้เกิดไฟป่านะฮะเกิดมลภาวะที่เป็นผลกระทบต่อทุกชีวิตนะครับที่มาในเชียงใหม่ที่อยู่เชียงใหม่ก็ตามหรือมาท่องเที่ยวก็ตามครับนะครับในส่วนของห้วยตึงเท่ารับผิดชอบครับผมครับ